สวัสดีครับผมช่างหนุ่ยนาวารั้วคอนกรีตนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่หน้างานทีม A นะครับ เป็น รั้วคอนกรีตพร้อมกำแพงกันดินนะครับ หน้างานอยู่บ้านโคกสว่างนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดของงานเลยนะครับ นี่นะครับเป็นรั้วคอนกรีตนะครับ เป็นขนาดเสาหน้าสิบสองนะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นกำแพงกันดินนะครับ ลูกค้าสงสัยนะครับว่ารั้วคอนกรีตกับกำแพงกันดินแตกต่างกันยังไงครับ หน้าตาอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่สเปคงานไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นกำแพงกันดินนะครับ เสาเป็นเสาเหล็ก อ่า ดี บี สองนะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะครับ นะครับ เหล็ก ฝังเสาลงไปใต้ดินอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เทปูนล็อกถึงระดับ ใต้ท้องกำแพงนะครับ ส่วนสเตย์ดึงนะครับ เราจะฝังใส่ในตอน หล่อเสาเลยนะครับ เหล็กเก้ามิลนะครับ กำแพงกันดินเราจะใส่ ตัวกันทรุดและกันล้มนะครับ ใส่ตรง ช่องหนึ่งใส่ที่สองจุดนะครับ จะเป็นขุดหลุมลงไปอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก ดี บี สองนะครับเทปูนล็อกขึ้นมาจนถึงระดับ ใต้ท้องกำแพงนะครับ ฝั่งนี้เป็นรั้วคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวไปดูดูตัวอย่างเลยนะครับ ส่วนนี้เราจะวางท่อใส่นะครับ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ จะวางต่ำกว่าระดับ ดินที่ลูกค้าถมนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ เพื่อให้เกิดการซึมของน้ำนะครับ นี่นะครับ จุดสเตย์ดึงนะครับ เดี๋ยวจะหล่อพร้อมกันกับเสาเลยนะครับ เราจะวางต่ำกว่าระดับดินที่ลูกค้าถมอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับ โดยประมาณครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก อ่า เหล็กกันทรุดและก็กันล้มนะครับ ตรงนี้จะฝังลงใต้ดินอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งช่องที่สองจุดนะครับ แล้วก็เทปูนล็อกขึ้นมาจนถึงระดับ ใต้ท้องกำแพงนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ตัวอย่างครับ นี่นะครับ นะครับคนงานขุดหลุมลงไปอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ หน้างานนี้ก็ก่อไฟอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ว่าด้วยสเปคเหล็กของเราที่สานก็คือจะเป็นเหล็กเก้านะครับเหล็กเก้ามิลนะครับ เป็นลายนอนลายตั้งนะครับ ถ้าเป็นกำแพงกันดินนะครับ ถ้าเป็นรั้วคอนกรีตธรรมดาก็เหล็กลายนอนจะเป็นเหล็กเก้านะครับ เหล็กลายตั้งจะเป็นเหล็กหกมิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ดูงานได้ที่เพจนาวารั้วคอนกรีตกำแพงกันดินมุกดาหารนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สาม ห้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ